สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับของหมอลำทุกคณะในประเทศไทยค่ะพี่น้อง FC แฟนคลับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะพี่น้องค่ะ ล่าสุดเมื่อ 1 ชั่วโมงที่ผ่านมา เพจดังสบายดีแซ่บโพสต์แบบนี้ค่ะพี่น้อง โดนกันเพียบ เสียงอีสาน อีสานนครศิลป์ แพรวพราว และเกรียงไกรอีสานศิลป์ ผู้จัดเอาเงินไปไหนหมดน้อ เกิดหยังขึ้นน้อค่ะพี่น้อง หมายถึงว่าผู้จัดจัดงานแล้ว เอาเงินไปไสเบิด หมายความว่าบ่จ่ายหรือจ่ายบ่เบิดหรือจั่งใดค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งรายละเอียดค่ะพี่น้อง หมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพร ดร.กฤติชัย วงเล็บ ป.โชติ สุวรรณจินดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านนา อำเภอวชิรบารมี จังหวัดพิจิตร เข้าให้กำลังใจคุณแม่นกน้อยอุไรพร หลังเกิดเหตุดราม่าหมอลำเบี้ยวงาน สถานที่ตำรวจภูธรอำเภอวชิรบารมี จังหวัดพิจิตร แฮชแท็กเสียงอีสานนกน้อยอุไรพร นะคะพี่น้องคะ แล้วก็มีภาพของคุณแม่นกน้อยอุไรพร และท่านนายกนะคะพี่น้อง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านนานะคะพี่น้อง แล้วเรื่องนี้เพิ่นบอกว่ามีผู้จัดบางท่าน ในภาพโปสเตอร์มีบอกว่าการวานนะคะพี่น้อง ไม่จ่ายค่าจ้างหมอลำหมด จึงเหตุให้การดำเนินงานสะดุดค่ะพี่น้อง แอดก็เลยตามไปเบิ่งของการวาน เดี๋ยวเฮาค่อยกลับมาเบิ่งของสบายดีแซ่บอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่น้อง ไปดูที่เพจของการวานอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพจของการวานหมอลำแบรนดิ้ง ลงตารางงานของแม่นกน้อยอุไรพรเอาไว้ ตั้งแต่วันที่ 12 จนถึงวันที่ 19 ธันวาคมค่ะพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 19 ธันวาคม ได้ยินข่าวว่าแม่จะบ่เล่น เพราะว่าได้รับเงินแค่ 100,000 บาท ร่วม 1 อาทิตย์ได้เงินไม่ครบนะคะ การบริหารจัดการวงย่อมสะดุด ค่าใช้จ่ายบานตะไท จะเอายังไงดีนะคะ 12 13 14 15 16 17 18 19 ได้รับเงินบ่เต็ม แม่ในฐานะผู้บริหารลาวกะเสียขวัญกำลังใจนะคะพี่น้อง ลาวกะบ่อยากแสดง บ่อยากแสดงต่อแล้ว คือมันกะค่าใช้จ่ายหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ทีนี้มาเบิ่งทางเพจการวานหมอลำแบรนดิ้ง เพิ่นออกมาชี้แจงในเรื่องของการวานค้างวงบางส่วนนั้น ขอยอมรับ และต้องขอโทษทุกฝ่าย ขอความเห็นใจทางทีม กำลังแก้ไขเจรจา เพื่อหาทางออกที่ดีที่สุด อ้าวค่ะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็บอกว่า ผู้จัดคอนเสิร์ตการวานหมอลำแบรนดิ้ง ชี้แจงประเด็นเบี้ยวค่าจ้าง งานแสดงหมอลำทางภาคเหนือของหมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพร ชี้แจงประเด็นของการวานค้างค่าจ้างบางส่วนนั้น ขอยอมรับและต้องขอโทษทุกฝ่าย ขอความเห็นใจ ทางทีมงานกำลังเจรจาเพื่อหาทางออกที่ดีที่สุด ผู้จัดเบี้ยวค่าจ้างแม่นกน้อยแจ้งชัดนะ งานภาคเหนือ 1 สัปดาห์ ค้างค่าจ้างทุกงาน ล่าสุดได้เพียงแสนเดียว พี่น้อง เกือบสัปดาห์วันนี้ มื้อนี้วันที่ 19 แล้วเนาะ ได้ค่าจ้างเพียงแสนเดียว กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียล เมื่อมีผู้จัดรายหนึ่งออกมาโพสต์พาดพิงว่า หมอลำเสียงอีสานเบี้ยวการแสดง ทำให้บรรยากาศภายในงานเกิดความวุ่นวาย ขณะเดียวกันพ่อค้าแม่ขายที่เตรียมพื้นที่ขายของ ต่างรวมตัวแสดงความไม่พอใจ หลังทราบว่าวงกำลังเดินทางกลับจังหวัดอุดรธานีพี่น้อง ล่าสุดแม่นกน้อยอุไรพรหัวหน้าวงหมอลำเสียงอีสาน ได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงข้อเท็จจริง เพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรีของวง ยืนยันชัดเจนว่า ความผิดไม่ได้อยู่ที่หมอลำเลย แต่เกิดจากผู้จัดงานที่ค้างค่าจ้างต่อเนื่องทุกงาน ตั้งแต่เดินสายแสดงในพื้นที่ภาคเหนือเป็นเวลา 1 สัปดาห์พี่น้อง แม่นกน้อยเผยว่างานล่าสุดที่จังหวัดลำปาง ได้รับค่าจ้างเพียง 100,000 บาท จากค่าตัวทั้งหมด 300,000 บาท และยังมีค่าจ้างค้างสะสมจากหลายงาน ส่งผลให้ศิลปินและทีมงานขาดกำลังใจ รวมถึงไม่มีเงินหมุนเวียนสำหรับเดินทางและการแสดงต่อ ทั้งนี้แม่นกน้อยย้ำว่าเดิมไม่ต้องการออกมาเปิดเผยเรื่องดังกล่าวเพื่อให้เป็นข่าวเลย และยังให้เกียรติผู้จัดงานมาโดยตลอด แต่เมื่อสถานการณ์ส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงและความอยู่รอดของวง จึงจำเป็นต้องออกมาปกป้องทีมและศิลปิน พร้อมยืนยันว่าคืนนี้วงเสียงอีสานจะขึ้นทำการแสดงตามปกติ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อพ่อค้าแม่ค้าที่เดินทางมาขายของภายในงาน โดยอาจจะใช้วิธีหมอลำเก็บบัตรเอง ก็คือคุณแม่และค่ะทีมงานสิเก็บบัตรเอง เพื่อประคองสถานการณ์ไปก่อน ท่ามกลางกระแสให้กำลังใจจากแฟนๆ หมอลำจำนวนมากพี่น้อง สำหรับผู้จัดรายนี้ก็มีปัญหาการค้างค่าจ้างหมอลำหลายคณะที่ผ่านมา ล่าสุดผู้บริหารวงหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์ก็ออกมาโพสต์ทวงค่าจ้างที่ค้างเช่นกัน บ่เฉพาะเกรียงไกรเด้พี่น้อง อีสานนครศิลป์ แพรวพราวแสงทอง โดนหมด โดนหมดเลยค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งรายละเอียดของหมอลำคณะต่างๆ ดังนี้ค่ะพี่น้อง ทีนี้เรากลับมาที่เพจสบายดีแซ่บ บอกว่าโดนกันเพียบเลย ทั้งเสียงอีสาน นกน้อยอุไรพร อีสานนครศิลป์ของบอสโนต แพรวพราวแสงทอง และเกรียงไกรอีสานศิลป์ ผู้จัดเอาเงินไปไหนน้อนะคะพี่น้อง ผู้จัดเอาเงินไปไหนน้อนะคะพี่น้อง นี่จนกระทั่งท่านด็อกเตอร์กฤติชัย สุวรรณจินดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านนา อำเภอวชิรบารมี จังหวัดพิจิตรนะ ได้เข้าให้กำลังใจคุณแม่ คุณแม่มีขวัญกำลังใจดี แล้วก็จะแสดงต่อในค่ำคืนนี้ แต่จะเก็บบัตรเองนะคะพี่น้อง พี่ท็อปรายการคนลูกทุ่งก็ออกมาประชาสัมพันธ์หรือแจ้งข่าวเรื่องนี้เหมือนกันว่าล่าสุดหลังจากที่แม่นกน้อยถอดใจว่าจะไม่แสดงจะกลับอุดร แต่ด้วยศักดิ์ศรีท่านก็จะแสดงต่อในค่ำคืนนี้นะคะพี่น้อง คุณพิรุณกร สุดใจ หรือผู้บริหารวงเกรียงไกรอีสานศิลป์ เพิ่นก็โพสต์บอกว่า ที่โพสต์ก่อนหน้านี้วันที่ 9 9/11/68 ผมตั้งใจตักเตือนเพื่อให้คุณปรับตัวและเดินหน้ากับธุรกิจนี้ ไม่ได้ต้องการให้ใครถึงทางตัน แต่เมื่อเลือกไม่ปรับตัว หมายถึงผู้จัดนะคะพี่น้อง การวาน แถมยังต่อต้านปัญหา ยอมวนกลับมาอีกครั้ง เพราะทางออกของธุรกิจนี้คือการปรับเปลี่ยนการบริหาร ไม่ใช่การต่อต้าน ปัจจุบันเกรียงไกรอีสานศิลป์ยังได้รับค่าตอบแทนไม่ครบคือกันค่ะพี่น้อง และทราบว่าหลายคณะก็เผชิญกับปัญหาเดียวกันนี้ รวมถึงคณะหมอลำเสียงอีสาน ขอส่งกำลังใจให้หมอลำทุกคนทุกคณะที่ได้รับค่าตอบแทนไม่ครบถ้วน และหวังว่าผู้จัดจะพบทางออกที่ถูกต้องเพื่อยุติปัญหานี้อย่างจริงจัง โอ้ ค่ะพี่น้อง อันนี้คือผู้บริหารของเกรียงไกรอีสานศิลป์ คือคุณพิรุณกร สุดใจนะคะพี่น้อง บอสเอ นะคะพี่น้อง ทีนี้มาถึงคุณพัฒนันท์ ทศรักษา แพรวพราวแสงทอง ลาวก็ได้ผลกระทบคือกันค่ะพี่น้อง หมอลำแพรวพราวก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน ลาวบอกว่าในส่วนข่าวที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ วงแพรวพราวแสงทอง ก็ยังได้ค่าจ้างไม่ครบ ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะคะ ประมาณ 600,000 โอ้ พี่น้อง 600,000 เหลือใจคัก หนี้ก็จ่ายไม่หมด แต่ก็ยังจัดหมอลำอยู่เรื่อยๆ อันนี้ก็เคยมีคำถามในใจ อย่าทำแบบนี้กับใครเลย ใจเขาใจเรา หมอลำทุกคนแบกภาระค่าใช้จ่ายเยอะมากในแต่ละงาน ถ้าไม่มีทุนหรือไม่พร้อมก็หยุดเถอะค่ะ ใช้หนี้หนูแน่ โอ้ น่าเห็นใจเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็แม่แย่หัน เมืองยโส ผู้บริหารวงอีสานนครศิลป์ ลาวก็บอกว่าคนเดียวกัน มาจ่ายอีสานนครศิลป์ด้วย ค่าหมอลำค้างอยู่ 120,000 ตั้งแต่ 10 พฤศจิกายน ถืกบอสโนดจ่มเช้าจ่มแลง อันนี้คือแม่หันเมืองยโสค่ะพี่น้อง แล้วกะทางการวานหมอลำแรนดิ้งเพิ่นก็รับปากยอมรับ ชี้แจงในเรื่องของการวานค้างค่าวงบางส่วนนั้นขอยอมรับ และต้องขอโทษทุกฝ่าย ขอความเห็นใจ ทางทีมกำลังแก้ไขเจรจาเพื่อหาทางออกที่ดีที่สุด การวานเพิ่นยอมรับแล้วค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ เฮาก็ติดตามกันต่อไป ทางออกที่ดีที่สุดคืออะไร เพิ่นจะมีแนวทางในการแก้ปัญหาจั่งใดก็โปรดติดตามตอนต่อไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่ติดตามรับชม มื้อนี้แอดขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้โชคดีมีความสุขทุกๆ ท่าน สวัสดีค่ะ